สวัสดีครับ ผม ball kitiwut นะครับ วันนี้ครับผมขอมาทำการนำเสนอนะครับในหัวข้อของการสร้างความรู้นะครับแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจของทางบริษัท Top Up Tourist นะครับบริษัท Top Up Tourist ครับทำธุรกิจในลักษณะของเครือข่ายครับโดยการให้ผู้ที่สนใจครับสามารถเข้ามาทำการสมัครเป็นสมาชิกครับเมื่อเราได้ทำการสมัครสมาชิกแล้ว เราจะมีรหัสธุรกิจครับเราจะนำเอารหัสธุรกิจนะครับนำเอาไปใช้นะครับในการสร้างรายได้จากการที่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ภายในแอพพลิเคชัน iTS ครับดังนั้นนะครับภายในวันนี้ผมจึงขอนำเสนอ สี่ ประโยชน์กับอีก หนึ่ง ประหยัดนะครับที่เรานะครับจะเอาไปทำการแนะนำให้แก่บุคคลที่สนใจนะครับประโยชน์อย่างแรกนะครับจะเป็นประโยชน์ของการสร้างรายได้จากการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจครับโดยการเริ่มต้นที่เราได้ทำการสมัครเป็นสมาชิกโดยทำการซื้อลิขสิทธิ์นะครับแพ็กเกจลิขสิทธิ์จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แพ็กเกจในแต่ละแพ็กเกจจะมีความแตกต่างกันครับก็จะส่งผลนะครับในเรื่องของการที่จะมีการทำให้เรานะครับได้รับรายได้สูงสุดในแต่ละแพ็กเกจที่แตกต่างกันครับต่อมานะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการสร้างรายได้จากการสร้างเครือข่ายในการให้บริการในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือโดยการที่เรานำเอาระบบนะครับเคาน์เตอร์ service service ออนไลน์ที่รองรับการเติมเงินมือถือทั้งหมด สาม ค่ายก็คือค่ายสีแดงค่ายสีเขียวนะครับแล้วก็ค่ายสีฟ้านะครับไปทำการเติมเงินโทรศัพท์ให้แก่บุคคลโดยทั่วไปนะครับหรือว่าเราจะทำการเติมเงินให้แก่ตัวเองและยังสามารถนำเอาระบบที่รองรับการเติมเงินนี้นะครับไปทำการแนะนำให้แก่บุคคลที่มีความสนใจนะครับหรือว่ามีความต้องการอยากที่จะทำการสร้างรายได้เช่นเดียวกับตัวเราก็สามารถทำได้ครับประโยชน์ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้จากการที่เราได้ใช้รหัสธุรกิจทำการลงทะเบียนร้านค้านะครับนำเอาเข้ามาจัดจำหน่ายเอาไว้ภายในแอพพลิเคชัน iTS ผ่านทางระบบ ที ทู อาร์ Shop and Pay ซึ่งจะมีสินค้าของทาง Supplier และของทางทาง Partner นะครับที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับประโยชน์ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้จากการเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายสินค้าของทางบริษัท Innovative Technological Solution จำกัดนะครับที่เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรม ไอ ซี เอส จนเกิดสินค้าขึ้นมา สอง อย่างด้วยกันก็คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Broma ไอ ซี เอส แล้วก็เครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า อี เอ็ม ที นะครับและอีกหนึ่งประหยัดครับเราสามารถเข้ามาทำการสั่งซื้อใช้นะครับโปรประหยัดที่มีการวางจัดจำหน่ายเอาไว้ภายในแอปพลิเคชัน iTS ซึ่งจะมีทั้งแบบโปรรายปีของค่ายมือถือสีฟ้าและโปรรายปีของค่ายมือถือสีแดงนอกจากเราจะสามารถเข้ามาทำการสั่งซื้อใช้ได้แล้วนะครับเรายังสามารถนำเอาโปรประหยัดทั้งสองโปรโมชั่นนี้นะครับออกไปทำการนำเสนอนะครับเพื่อให้ไปทำการแนะนำเชิญชวนให้ผู้คนได้มาประหยัดหรือลดค่าใช้จ่ายในใช้จ่ายในการใช้งานโทรศัพท์มือถือเช่นเดียวกับตัวเราเมื่อเราสั่งซื้อและบุคคลที่เราทำการสั่งซื้อย่อมจะก่อให้เกิดรายได้กลับมาให้แก่ตัวเรานะครับ เรามาดูประโยชน์นะครับในเรื่องของการสร้างรายได้จากการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจครับ การที่เรานะครับจะสามารถทำการสร้างรายได้ได้นั้นนะครับ โดยการเริ่มต้นที่เรานะครับได้ทำการนะครับตัดสินใจในการสมัครเลือกซื้อแพ็กเกจลิขสิทธิ์แพ็กเกจลิขสิทธิ์จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แพ็กเกจนะครับจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของจำนวนรหัสรหัสสมาชิกนะครับหรือรหัสธุรกิจราคาคะแนนนะครับและ การจ่ายผลตอบแทนสูงสุดในแต่ละแพ็กเกจที่จะมีความแตกต่างกันรวมไปจนถึงสิทธิพิเศษในการเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายสินค้าของทางบริษัท Innovative ด้วยนะครับซึ่งแพ็กเกจลิขสิทธิ์นะครับที่จะสามารถทำให้เราได้รับสิทธิประโยชน์สูงที่สุดนะครับคือแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ที่มีรหัสอยู่ทั้งหมด สิบห้า รหัสธุรกิจนะครับในราคาค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีคะแนนอยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อย อาร์ วี ทำรายได้ให้แก่เราสูงสุดไม่เกินวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งวันนะครับและสามารถทำการสร้างทีมงานหรือเครือข่ายทางธุรกิจได้ถึง สิบหก คน สิบหก สายงานและแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ยังเป็นแพ็กเกจลิขสิทธิ์เดียวนะครับที่จะสามารถทำให้เราได้รับสิทธิ์ของการเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายสินค้าของทางบริษัท Innovative ได้แต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่หากเราดูแล้วว่าแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของตัวเรานะครับ เรามาดูแพ็กเกจ L ครับ แพ็กเกจ L มีอยู่ด้วยกัน เจ็ด รหัสธุรกิจในราคาค่าลิขสิทธิ์ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีคะแนน ห้าพัน คะแนนนะครับ แพ็กเกจ L จะสามารถทำให้เราได้รับรายได้สูงสุดนะครับ วันละไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง วัน และทำการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจได้อยู่ที่ แปด คน แปด สายงานด้วยกันครับ ต่อมาจะเป็นแพ็กเกจ M มีอยู่ด้วยกัน สาม รหัสธุรกิจในราคาค่าลิขสิทธิ์ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีคะแนน สองพันสองร้อย คะแนนนะครับ แพ็กเกจ M จะสามารถทำให้เราได้รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง วัน และทำการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจได้อยู่ที่ สี่ คน สี่ สายงาน และแพ็กเกจสุดท้ายนะครับ จะเป็นแพ็กเกจ S ที่มีอยู่อย่าง หนึ่ง รหัสในราคาค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีคะแนน แปดร้อย คะแนน แพ็กเกจ S จะสามารถทำให้เราได้รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง วัน และทำการสร้างนะครับเครือข่ายทางธุรกิจได้อยู่ที่ สอง คน สอง สายงานครับ เมื่อเรานะครับได้ทำการพิจารณาและทำการตัดสินใจในการสมัครเลือกซื้อแพ็กเกจลิขสิทธิ์แพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลัง หนึ่ง คนจะสามารถเป็นเจ้าของแพ็กเกจลิขสิทธิ์ได้แต่เพียง หนึ่ง แพ็กเกจแต่เพียงเท่านั้นนะครับ นอกจากการสร้างรายได้จากการสร้างเครือข่ายในการทางธุรกิจแล้วนะครับ